ยาพาราที่เรารับประทานแก้ปวดหัวเป็นประจำนั้น มีวางขายอยู่ 2 ขนาด 1. 325 มิลลิกรัม และ 500 มิลลิกรัม ส่วนใหญ่จะเป็น 500 มิลลิกรัม คนเราต้องการปริมาณยาแตกต่างกันตามน้ำหนักตัวของแต่ละคน ซึ่งปริมาณที่ถูกต้องคือ ต้องทานยาในขนาด 10 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อครั้ง และทานห่างกันครั้งละประมาณ 4-6 ชั่วโมง คิดง่ายๆ หากคุณน้ำหนักตัวไม่เกิน 50 กิโลกรัม ก็เลือกรับประทานเพียง 1 เม็ด แต่ถ้าหนักมากกว่า 50 กิโลกรัม ก็รับประทาน 2 เม็ด ไม่ว่าจะหนักเท่าไหร่ก็ไม่เกิน 2 เม็ดนะครับ แต่ก็ไม่ควรติดต่อกันเกิน 5 วัน เพราะจะส่งผลเสียถึงตับได้ เราควรแก้อาการปวดหัวด้วยการบำบัดด้วยน้ำ หรือนวดด้วยน้ำมันหอม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และอาหารพวกเนื้อรมควัน ไส้กรอก เบคอน ผงชูรส และหันมาดื่มน้ำขิงในช่วงบ่ายที่มักมีอาการเครียด หรือทานพวกอาหารธัญพืชข้าวซ้อมมือ แม้แต่การเดินเล่น ออกกำลังกาย ฟังเพลงเบาๆสัก 5 นาที ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นยาแก้ปวดหัวขนานเอกเลยล่ะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
พบศพชายนิรนามไม่ทราบสัญชาติถูกทำร้ายทิ้งทะเล ก่อนถูกคลื่นซัดลอยติดหาดเลน หนุ่มใหญ่ซดเหล้าจนเมาใช้มีดแทงแขนเลือดอาบและพยายามจุดไฟเผาที่นอน ตำรวจระงับทัน เกิดพายุหมุนที่อำเภอบ่อไร่นาน 5 นาที พัดบ้านเรือน 25 หลังเสียหาย โค้ชป๋องเผยไม่ทราบโค้ชต๋อยจะมาแทน ด้านภีมวิทย์บอกจะกลับมาช่วยทีมในเลก 2 ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com พบศพชายไม่ทราบสัญชาติถูกทำร้ายทิ้งทะเล ก่อนถูกคลื่นซัดลอยติดหาดเลน ชาวบ้านพบแจ้งตำรวจชันสูตร เวลา 14 นาฬิกาวันที่ 10 กรกฎาคม 2558 ร้อยตำรวจโทนพรัตน์ใจผ่องร้อยเวรสภ.แหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากชาวบ้านบ้านแหลมทองหลางหมู่ 5 ตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดว่าพบศพลอยอยู่ในทะเลห่างจากสะพานประมาณ 200 เมตรหลังรับแจ้งแล้วร้อยตำรวจโทนพรัตน์ประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพื่อช่วยเก็บศพและเดินทางตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบชาวบ้านที่ทราบเรื่องเดินพามาดูที่บริเวณปลายสะพานจำนวนมากศพดังกล่าวอยู่ในทะเลห่างจากสะพานที่มีน้ำทะเลสูงประมาณ 30 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินลงไปนำเชือกผูกที่ศพก่อนจะลากเข้ามาในฝั่ง จากการตรวจสอบพบว่าศพนั้นเริ่มมีกลิ่นเพศชายสวมกางเกงชาวเลสีน้ำเงินเพียงตัวเดียวมีบาดแผลที่ศีรษะและรอยฟกช้ำที่บริเวณหลังคาดถูกทำร้ายแล้วทิ้งลงทะเลไม่ทราบว่าเป็นชาวไทยหรือแรงงานต่างชาติหลังทำการบันทึกข้อมูลแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำศพส่งไปยังโรงพยาบาลแหลมงอบเพื่อทำการชันสูตรและเก็บศพไว้เพื่อรอญาติที่แจ้งความคนหายมาดูศพต่อไป หนุ่มใหญ่ซดเหล้าจนเมาใช้มีดแทงแขนเลือดอาบก่อนพยายามจุดไฟเผาที่นอนตำรวจเข้าระงับเหตุทัน เวลาประมาณ 8:30 น.วันที่ 10 กรกฎาคม 2558 ที่หน้าร้านแว่นท็อปเจริญตลาดสดเทศบาลเมืองตราดเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเข้าระงับเหตุหลังนายสังเวียนเฉิดฉายอายุ 49 ปีเมาสุราใช้มีดแทงแขนตัวเองจนเลือดอาบเต็มตัวก่อนใช้น้ำมันราดที่นอนตนเองเพื่อที่จะจุดไฟเผาซึ่งระงับเหตุไว้ได้ทันก่อนจะแจ้งกู้ภัยตราดมาปฐมพยาบาล นายสังเวียนบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าได้ดื่มสุราจนเมาก่อนมีปากเสียงกับเพื่อนแต่ไม่สามารถทำอะไรได้จึงได้นำมีดมาแทงแขนตนเองก่อนพยายามจุดไฟเผาที่นอน ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่านายสังเวียนนั้นมีอาชีพเข็นรถรับส่งของให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทพอุดรรวมถึงมักจะมีพฤติกรรมเช่นนี้เป็นประจำคือกินเหล้าจนเมาและชอบอาละวาดหาเรื่องคนอื่นแต่ไม่ได้ถือสาอะไร เกิดพายุหมุนที่อำเภอบ่อไร่นาน 5 นาที พัดบ้านเรือน 25 หลังคาเรือนเสียหาย ด้านปภ.ตราดเร่งช่วยเหลือ ส่วนที่ตำบลช้างทูลสวนยางพาราล้มได้รับความเสียหายกว่าพันต้น เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 10 กรกฎาคม 2558 นายพิเชษฐ์ ตันพุทธทางดอน หัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด พร้อมกับเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบความเสียหายของบ้านเรือนในหมู่ 3 ประกอบไปด้วย หมู่ 3 บ้านหัวทุ่ง หมู่ 4 บ้านตากแว้ง และหมู่ 9 บ้านจัดสรร โดยหลังเกิดเหตุพายุหมุนพัดผ่านบ้านเรือนในพื้นที่ เมื่อค่ำวันที่ 9 กรกฎาคม 2558 ประชาชนได้รับความเสียหายเดินทางมาแจ้งความช่วยเหลือในเช้าวันที่ 10 กรกฎาคม 2558 นายพิเชษฐ์เปิดเผยว่าหลังจากการตรวจสอบพบว่าพายุเกิดขึ้นในช่วงค่ำของวันที่ 9 กรกฎาคม เกิดขึ้นมาพร้อมกับฝนที่ตกหนักแต่มาเพียงแค่ 5-6 นาทีเท่านั้น พายุดังกล่าวทำให้บ้านเรือน 25 หลังคาเรือนได้รับความเสียหาย กระเบื้องหลังคาหลุดไป 30-50 แผ่น โดยมีบ้านพักครู บ้านพักพยาบาล 5-6 หลังรวมถึงขนำของชาวบ้านเสียหายหมด 1 หลัง เทศบาลบ่อพลอยจึงได้สำรวจและประสานไปยังหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 บ่อไร่ให้เข้าซ่อมแซมบ้านเรือน ขณะที่ปภ.ตราดได้นำสิ่งของมอบเข้าช่วยเหลือ ส่วนที่บ้านคลองขวาง ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด สวนยางพาราของชาวบ้านคลองขวาง 3 ราย ถูกพายุหมุนพัดผ่าน ทำให้ต้นยางพาราหักโค่นได้รับความเสียหายจำนวนมาก ส่วนผลไม้บ้านเรือนประชาชน 2-3 หลังก็ได้รับความเสียหาย นายเกษมมั่นคง นายกอบต.ช้างทูนเปิดเผยว่า จากการตรวจสอบความเสียหายของพายุหมุน พบว่าสวนยางพาราของชาวบ้าน 3 รายได้รับความเสียหายกว่า 1,000 ต้น หักโค่นจนไม่สามารถทำประโยชน์ได้จำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีสวนเงาะของชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งได้รับความเสียหาย ซึ่งได้ประสานไปยังเทศบาลอำเภอบ่อไร่ให้เข้า สำรวจและให้ความช่วยเหลือต่อไป
ครับของช้างทูนนี่ก็เกิดวาตภัยนะครับเมื่อประมาณ บ่าย 4 โมงของเมื่อวานนี้นะครับก็ความเสียหายเนี่ยเบื้องต้นก็ จะได้รับความเสียหายอยู่2หมู่นะครับก็คือหมู่ที่1กับหมู่ที่5นะครับ ของหมู่ที่5เนี่ยมีอยู่รายเดียวก็ค่อนข้างจะ
ต้องโดนยึดดิ
น้อยไม่ถึง100ต้นนะครับ
โค่นไม่ได้เรา
แต่ในส่วนของหมู่ที่1เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ก็
ขนาดต้นสักผมเห็นพักเดียว
ร่วมกับทางเกษตรเนี่ยได้สำรวจไป
ร้องไห้ตายคนเสียโค่นไม่ได้
เมื่อเช้านี้นะครับ ก็จะประมาณ 3-4 รายนะครับก็รวมๆกันแล้วก็น่าจะประมาณเป็นพันๆต้นนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เรารวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อใช้ข้อมูลตรงนี้รายงานเข้าไป แล้วก็จะมีประชุมกชพอนะครับเพื่อ ขอรับความช่วยเหลือนะครับในเกณฑ์ของทางเกษตรเนี่ยไร่ละก็ประมาณพันเศษๆนะครับ
อืมโอเค
ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ คิดว่าปลอดภัยนะเพราะว่าของเรามีฝายอยู่2ตัวนะครับเพราะว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเพิ่งเสร็จนะครับตอนนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้ง3ตัวนะครับแต่มันมีปัญหาบางจุดเนี่ยมันมีวัชพืชกับเศษดินเศษอะไรเนี่ยไป
ครับ
จุกอยู่หน้าฝายนะครับก็พยายามที่จะขุดลอกอยู่นะครับก็คิดว่าปัญหาน้ำท่วม ไม่น่าจะมีครับ
โอเคครับ
จะทำไง ยังไม่รู้เลยยังคิดไม่ออกว่าจะทำไงเลยเนี่ยเดี๋ยว
ครับ
ยังไม่รู้จะปลูกอะไรอีกเขาบอกว่า
ครับ
แปลงนี้มัน11 ไร่ ที่เหลือจากหลังโคนอีร่นก่อนโค่นไปทีละเขาให้ไร่หนึ่ง
ครับ
แล้วมาตอนนี้800จะ800กว่าๆได้ไงหายเยอะ หมดแปลงนั่นนะวางกันนะทีเอ็นเอ็นฉันก็ ต้องโค่นหมดอ่ะมันเอาไว้ไม่ได้ จ้ะ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
นักเตะตราด FC ซ้อมก่อนเดินทางบุกไทยฮอนด้า โค้ชป๋องบอกมีนักเตะใช้งาน 13 คน ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด นายชยพลคชสาร โค้ชทีมตราด FC นำนักเตะทั้งชุดเก่าและชุดใหม่ลงสนามซ้อม โดยการซ้อมครั้งนี้เป็นการซ้อมก่อนออกเดินทางไปแข่งขันกับทีมไทยฮอนด้าที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 12 กรกฎาคม นักเตะตราด FC ที่ซ้อมมีทั้งนักเตะเก่าที่ยังค้าแข้งอยู่กับทีมตราด FC 15 คน อีกส่วนหนึ่งอยู่ระหว่างการทดสอบฝีเท้า อีกหลายคนร่วมฝึกซ้อมด้วย ซึ่งส่วนใหญ่เน้นการเล่นบอลประตูเล็กเพื่อนักเตะแย่งบอลระหว่างทีม 2 ทีม ทั้งนี้มีนักเตะใหม่เช่นพิมพ์วิทย์ ทองนิธิโรจน์และทรงพลแก่นเท้า พิษณุงามสงวนรวมถึงแซดูที่จะลงเล่นในเลก 2 ร่วมฝึกซ้อม สำหรับการฝึกซ้อมนั้นจบลงในเวลา 18 นาฬิกา โดยหลังจากนั้นให้นักเตะผ่อนการคลายกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกาย โดยการบุกไปเยือนฮอนด้าในครั้งนี้มีนักเตะใช้งานได้ 13 คน โดยเซย่าไม่สามารถลงได้เนื่องจากยังเตะอยู่ แต่จะสั่งนักเตะทุกคนให้สู้ โค้ชป๋องยังไม่ทราบโค้ชต๋อยจะมาแทน ด้านภีมวิทย์บอกจะกลับมาช่วยทีมในเลก2จากกระแสข่าวที่ปรากฏในสยามกีฬาออนไลน์ที่มีการสัมภาษณ์นายประพานนาคพงศ์อดีตโค้ชทีมตราด FC เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาว่าจะเดินทางกลับมาเป็นโค้ชช่วยตราด FC นั้นด้านนายคัชพลโคชสารกล่าวว่าทราบเรื่องนี้จากสื่อมวลชนเช่นเดียวกันแต่ยังไม่ได้ตรวจสอบจากกรรมการสโมสรแต่อย่างใด โดยในความคิดเห็นส่วนตัวแล้วพร้อมที่จะเดินทางเริ่มต้นใหม่หากสโมสรต้องการ เพราะเป็นวิถีของโค้ชไม่รู้สึกกังวลใดๆ ด้านพิมพ์วิทย์ทองนิธิโรจน์ที่เดินทางมาฝึกซ้อมกับทีมตราด FC หลายวันแล้ว กล่าวกับตราดทีวีว่าจะเดินทางมาลงเล่นให้กับทีมตราด FC ในเลกที่ 2 นี้ เพื่อช่วยให้ทีมตราด FC รวมถึงขอฝากให้พี่น้องประชาชนเข้าเชียร์ทีมด้วย
ก็ ผมพิมพิทองนิธิโรจน์ครับ ก็เลข2ก็อยากให้ พี่น้องชาวตราดร่วมมาช่วยกันเชียร์เพราะว่าผมกลับมาครั้งนี้ก็คือ มาช่วยตราดครับทำให้เต็มที่ครับ ให้อยู่รอดให้ได้ครับ
มั่นใจแค่ไหน
ก็ มั่นใจความมั่นใจก็คือต้องมาก็ต้อง 100% อยู่แล้วครับ ก็คือมาเต็มก็เต็มที่ ไม่ได้เพื่อใครเพื่อตราด FC ครับ
โอเคทีนี้
เจ้าตราดเตรียมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ ปั่นเพื่อแม่แบ่งระยะการปั่นเป็น 3 ระยะ นายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่ากิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหา 2558 ปั่นเพื่อแม่หรือ Bike for Mom ที่จะจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคม 2558 ซึ่งเป็นกิจกรรมตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ทรงแสดงความกตัญญูกตเวทีแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 ด้วยการเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แสดงความรักที่มีต่อแม่และแม่ของแผ่นดินอย่างทั่วถึง อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีของคนในประเทศ และยังส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในการออกกำลังกาย ชาวบ้านด่านเก่าจัดพิธีทำบุญส่งเรือศาลเจ้าพ่อขุนด่าน เวลาประมาณ 7 นาฬิกาวันที่ 10 กรกฎาคม 2558 ที่ศาลเจ้าพ่อขุนด่าน บ้านด่านเก่า ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด กรรมการศาลเจ้าพ่อขุนด่าน ได้จัดพิธีทำบุญส่งเรือ โดยมีชาวบ้านบ้านด่านเก่า และใกล้เคียงร่วมทำบุญ การทำบุญในครั้งนี้เป็นการทำบุญที่สืบทอดกันมากว่า 30 ปี โดยเชื่อว่าเจ้าพ่อขุนด่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้รอดจากภัยอันตราย โดยเฉพาะชาวประมง เมื่อออกทำเรือมักจะไหว้สักการะทุกครั้ง หลังจากเสร็จพิธีแล้วทุกคนนำเรือที่สร้างขึ้นมาไปลอยกลางทะเล เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร